อดัมฟาร์มสวัสดีค่ะ อดัมฟาร์มตั้งอยู่ที่บ้านหนองกระตัน ตำบลหนองห้าง อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์จ้า อดัมฟาร์ม อัปเดตกวางจ้าพี่น้อง มื้อนี้วันพฤหัสที่ แปด มีนาคมหกหกนะคะ มาอัปเดตกวางตะเอ ไม่ต้องวิ่งหนีหรอก ออกลูกยังคะ น้ำกินจะหมดแล้วนะคะ <laughs> ออกลูกยังคะ ไหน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  อะตอมออกลูกหรือยัง ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย น้องกำลังแทะขนุนจ้ะ แทะ ขนุน แทะบักมี่เล่น แทะบักมี่เล่น ตาเอ ตาเอเลย ตาเอ วันนี้แม่มาช้าแต่ว่า ดีกว่าไม่มานะ มาช้าดีกว่าไม่มา กินอะไรจ๊ะ กินบักมี่แซ่บอยู่บ่ แซ่บอยู่บ่ หืม นะคะแม่ปุ้ง นะคะ แม่ปุ้ง แม่ปุ้งใกล้คลอดเต็มทีแล้ว ห้ามเผลอนะคะ ใกล้คลอดแล้วห้ามเผลอ มันหมักยีสต์จ้าเสริมให้น้อง เกลือแร่ เกลือแร่นะคะ อืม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  อร่อยไหมตัวเอง มันบ่ทันสุกปานใดตัวลูก ก็กินได้นะ ร้านค้าให้มานะคะ ขนุน ให้มาฟรีๆ เอาไปให้กวางกินแน่ว่าสัญจาเพิ่นว่า กล้วยอย่างเงี้ยน้องก็ชอบนะคะ อ๋อป้อนถึงมือเลยกล้วยนะคะ แพะก็มักได้ค่ะพี่น้องกล้วย แพะก็มักบ่ได้มักตะกวาง ตาเอตาเอ ตาเออย่าเพิ่งออกไปได้ลูก ยังไม่ถึงคิว ต้องรอให้แพะเข้ามาก่อนพวกหนูจึงจะออกไปได้ เข้าใจไหมคนสวย คนสวย จับก็ไม่ได้นี่น่ารักขนฟูฟูนี่เป็นไรขนฟูจัง ขนชี้จังเป็นไรคะ เฮ้ตกใจอะไรหรือเปล่าคะ หืม ขนชี้จังเลย อินดี้ อร่อยไหม อร่อยไหมครับ แซ่บอยู่ครับแม่ แซ่บอยู่ครับแม่ แบบใกล้ชิดเลย แซ่บอยู่ครับแม่ หญ้าแพงโกล่า เช้านี้เป็นหญ้าแพงโกล่าจ้า โปรตีนเยอะ ลมแห้งได้จ้ามานี่พี่น้อง ลมแรง กลางคืนบันสีหนาวอยู่กลางเว้นบันฮ้อนคัก พี่น้องก็ต้องดูแลสุขภาพนำด้วยจ้า ดูแลสุขภาพ ทางนี้บางมือก็ได้กินยารัดไว้แล้วจ้ะ ออกลูกเลยเร็ว ออกลูกแล้วเลี้ยงลูกด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปจ้า แล้วก็ในเฟซกะเพจอดัมฟาร์มเด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเช่นกันจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ